รวม 10 คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า反反省สำนึกผิด反省สำนึกผิด反感เสียความรู้สึก反感เสียความรู้สึก反悔เสียใจภายหลัง反悔เสียใจภายหลัง反常ผิดปกติ反常ผิดปกติ反驳โต้แย้ง反驳โต้แย้ง反馈เสียงตอบรับ反馈เสียงตอบรับ反而กลับคำพูด反而กลับคำพูด反对ต่อต้าน反对ต่อต้าน反复ซ้ำไปซ้ำมา反复ซ้ำไปซ้ำมา反应ตอบรับ反应ตอบรับหรือปฏิกิริยา